ข้าวคลุกปลาทู ข้าวคลุกปลาทู อืมอืมอืมเอานะวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมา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  ไหนไหนอีกไหนอีกอยู่ไหน ฮะอยู่ไหน อ่ะกินกินกินลูกกินไหนไปไหนอีกล่ะทำไมไม่มาฮะ อืม มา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 เอาทยอยมาทยอยมา อีกตัว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอากินกินกิน เอากินแบ่งพื้นที่กันลงไป กินกิน เออกินกิน คือตัวอื่นๆเขาอิ่มกันหมดแล้วอะเหลืออยู่ เหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยเหลืออยู่น้องหนูตัวเดียวกินยังไม่อิ่มเลยเออเหรอ โอ้ยอุตส่าห์เอามาเติมให้ใหม่ก็กินไม่อิ่มเอ้ากินกิน เหลือตัวเดียวก็กินตัวอื่นเขาอิ่มหมดแล้วไงเอาไปแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว